ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เรามีประเด็นเนาะครับผมเนาะประเด็นที่FC อีหล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะก็ ให้ความสนใจพอสมควรเนาะพี่น้องนั่นก็คือ ประเด็นยายเวอร์เนาะพี่น้องเนาะว่าจะได้ไปต่อหรือพอส่ำนี้เนาะครับผมเนาะซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องประมาณตี 4บอสโจพร้อมเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องได้ออกมาไลฟ์สดเนาะครับผมพูดคุยทุกประเด็นพี่น้อง ผู้ใด บ่ทันได้ฟังกลับไปฟังเนาะครับผม ผม ขอตัดเอาบางส่วนของทางบอสโจเอามาลงให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะครับผมไปฟังกันก่อนพี่น้อง
หลายคนก็เห็นจากข่าวบนนั้นบนนี้ว่ายายเวอร์มายายเวอร์มา แล้วตอนค่ำๆเนี่ยเมื่อกี้นี้มื้อนี้แหละก็เลยเห็นยายเวอร์มา นั่งก็เลยมาสวัสดีเลยมานั่งเลยถามข่าวกันไปเลยว่า เป็นจังไดเวอร์โตคือบ่ละโตอีหยังโตหายไปแบบใดคือหายไปแบบนี้ โตคิดอีหยังอยู่ ด้วยความฮักเนี่ยเวอร์มันจะฮู้ดอกครับยายเวอร์สิฮู้ดอกว่าผมนี่ฮักยายเวอร์ส่ำใด แกต้องฮู้ครับ ผมว่าแฟนคลับน่ะสิเบิ่งออกว่าผมฮักยายเวอร์ส่ำใด เราเคยบอกมาตลอดก่อนนี้ก็ว่ายายเวอร์เป็นคนคุณภาพนะครับ เป็นคนคุณภาพครับผมมักคนทำงานเวลาทำงานคือจริงจังยายเวอร์เป็นคนที่ทำงานดีทำงานจริงจังแต่ว่า นี่แหละ หม่องมันสิ อยู่นำกันได้ก็คือการประพฤติหรือนิสัยนี่แหละเหมือนนักฟุตบอลเนี่ยเปรียบถึงว่านักฟุตบอลทีมชาติเนี่ยเก่งครับ แต่ว่าบ่มีวินัย เฮ็ดจังไดพี่น้อง ต้องเข้าใจเด้ครับ คันซั่นนี่นักฟุตบอลไทยนี่เก่งหลายครับแต่ว่าเป็นหยังคือว่าติดทีมชาติ บางครั้งกฎระเบียบวินัยในการทำงานนี่ครับ ผมไม่อยากตัดสินเนี่ย เชื่อไหมว่าผมไม่อยากตัดสิน ยังมีความเหลือโตนกันอยู่ไม่อยากตัดสินเลย ก็เลยเอิ้นทีมงานตลกมาวันนี้ขอคุยกับตลก อยากคุยอยากเห็นความคิดเห็นจากตลกว่าหมู่เจ้าคิดว่าจังได ยายแหลมไปจุดบั้งไฟมาค่ำๆครับ มาบ่ทันประชุม แต่ว่าก่อนหน้านี้พ่อแหลมก็เว้ามาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ เห็นบ่ฉันมาแล้วรับมาแล้วก็คือเก่าคือคนคือเก่า ผมก็เลยอยากเห็นความคิดเห็นพี่ยงยุทธอยากเห็นความเห็นยายเวอร์อยากเห็นความเห็นยายปวงอยากเห็นความเห็นปุกลุกอยากคิดเห็นของลูกทีมแต่ละคนในทีมตลกเพราะว่าผม ถ้าผมรับเขามาแล้วหมู่พวกล่ะ อันนี้นนท์ นนท์คิดว่าเฮามีใจสำในใจที่แบบว่า สำใดสำหนึ่งคือเฮานั่นก็คือเฮาฟันปกๆไปแล้วแต่เฮาด้วยความเป็นห่วงไหม ด้วยความเฮายังว่าเหลือโตนอยู่นี่เฮาก็เลยเอิ้นทีมงานมาประชุมกัน
ก็ทั้งๆที่
ขอความคิดเห็นตลกนี่
อำนาจก็อยู่นี่เบิดล่ะที่บอกให้ออกก็ได้บอกให้อยู่ก็ได้แต่ว่า ก็ยังต้องเอิ้นทีมมา
ต้องเอิ้นทีมมาว่าสมมุติว่าถ้าข่อยรับโดยเขามาแล้วนะ เพราะว่าในตลกเขาก็ต้องรู้แล้วว่าหนุ่มโจกับยายเวอร์นี่คือด้วยความฮักแพงกันนะตลกเขาอ่านออกอยู่แล้วล่ะว่าข่อยกับยายเวอร์นี่บอกตรงว่าเขาฮู้ว่าข่อยฮักยายเวอร์หลาย
อยากให้พี่น้องเห็นหน้าบอสโจมื้อที่บ่มีตลกเราเล่นอยู่อีสานสอดแจ้ง สคริปต์ตลกนี่คือมันต้องเล่นอยู่อีสานสอดแจ้งคันบ่มีอยู่กรุงเทพคันกรุงเทพนี่บ่ต้องก็เล่นก็มันก็ถูกต้องแล้ว
ก็บ่มีแต่ใดแม่นตลก
หน้าลาแปงแซงพี่น้องตลกบ่มี ครับ ก็จักสิให้เฮ็ดจั่งใด
ด้วยความเฮาบ่อยากตัดสินไหม เฮาบ่อยากตัดสินนะ เฮาอยากจะถามความคิดเห็นตลกเหมือนกัน ให้เป็นมติร่วมซะไป เอา ข่อยก็เลยบอกตรงว่าให้เป็นมติร่วมกันซะไป ถามแต่ละคน ก็เลยว่าเวอร์ อันนี้ก่อนที่จะเรียกทีมตลกนะเวอร์โอเคผมคุยกับเวอร์แล้วเวอร์ตัวไปนั่งก่อนตัวไปนั่งอยู่หม่องเต้น เดี๋ยวอ้ายยังสิเอิ้นกลับมา บ่ต้องว่าให้กันดอกพี่น้องคือพี่น้องบ่ต้องว่าให้เวอร์ดอกผมว่าให้มันจบซะ อธิบายให้เคลียร์แล้วพี่น้องเข้าใจแล้วทำงานก็ทำงานต่อ ตอนนี้บ่ทันได้รู้ผลลัพธ์ดอกว่าเป็นแบบใดแม่นบ่เดี๋ยวนี่ฟังตามมา แต่ว่าแม่นเว้าจบผลจบลัพธ์แล้วก็คือพี่น้องก็บ่ต้องว่าให้เวอร์ซะ แล้ว FC เวอร์ติ คนที่ฮักเวอร์สิอาจสิมีอยู่แต่ว่าก็บ่ต้องมาว่าให้องค์กรบ่ต้องมาว่าให้หัวหน้าซะ ให้ฟังด้วยเหตุและผล แล้วก็มีหลายคนก็ทักมาคือกัน ต้องเข้าใจวงด้วยเข้าใจผมด้วยนะครับ เข้ามาโอกาส มันมีให้เสมออยู่แล้วล่ะแต่ว่าคุณจะใช้โอกาสเปลืองหรือเปล่าหรือถ้าคุณรักผมรักวงรักทีมงานคุณก็ต้องให้เกียรติทีมงานแต่การกระทำแบบนี้ ผมรู้ตนอยู่ครับคิดนำนางอยู่ว่านั่งสิไปอยู่จังไดสิไปทำงานแบบใดจะไปยังคิดนำอยู่ครับแต่อีกมุมหนึ่ง มติเพื่อนร่วมงานก็พูดเหมือนกันเป็นคำเดียวกันออกมาแล้วก็คือ ผมไม่ได้ไล่ออกนะครับ ตอนนี้เป็นมติของวงแล้วคือถือว่า ซ้ำผมเป็นผู้เว้าซะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องมาโยนให้หัวหน้าคือเขา ถือว่าเป็นมติร่วม เพราะว่าผมเอิ้นทีมงานตลกมาถามแล้วถ้าขาดยายเวอร์ไปหมู่เจ้าเป็นแบบใดหรือสลับยายเวอร์เข้ามาแล้วหมู่เจ้ามีความรู้สึกแบบใดก็ ความหมายเดียวกันครับ ก็สรุปว่า เดี๋ยวหัวหน้าเพราะว่าหัวหน้าสุดท้ายหัวหน้าต้องเป็นคนเบ้า ผมไม่ได้ไล่ยายเวอร์ออกนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ไล่ยายเวอร์ออกฟังนะครับ แต่ว่า จากนี้ถึงวันปิดวงแค่1 เดือนก็ถือว่าขาดโทษ ถ้าเปรียบถึงนักฟุตบอลคือติดใบเหลืองครับ เพราะว่างานจากนี้ส่วนมากมีแต่งานปิดวิกเล่นกรุงเทพในกทมหรืออีสานนะครับก็มีบ่กี่งาน แล้วตลกไม่ได้เล่นไม่มีตลก แล้วเวอร์ถ้ามีบุญต่อกัน บุญสัมพันธ์ต่อกัน ปีหน้าฟ้าไม่ฤดูกาลหน้าอายังยินดีต้อนรับเสมอแล้วเรามาคุยกัน
ครับเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องพี่น้องได้ฟังทุกประเด็น เรื่องของยายเวอร์จากบอสโจแล้วเนาะครับผมเนาะซึ่งจริงๆบอสโจออกมาไลฟ์สดเมื่อคืนตอนตี 4เนาะพี่น้องความยาวของไลฟ์สดประมาณ44นาทีเนาะเราก็ต้องขออนุญาตตัดเอาบางส่วนบางตอนมาให้ พี่น้อง FC หลาน้อย FC สาวน้อยเพชรแพงเนาะครับผมเนาะที่ เพิ่นกำลังติดตามประเด็นนี้เนาะครับผมเนาะแล้วก็เพิ่นให้ความสนใจในประเด็นนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งบอสโจเมื่อคืนเพิ่นก็ได้เว้าทุกประเด็นแล้วพี่น้องเกี่ยวกับยายเวอร์เนาะพี่น้องเนาะสรุปก็คือเนาะพี่น้องเนาะ มีการคาดโทษเนาะพี่น้องของยายเวอร์นั่นก็คือ จนปิดฤดูกาลนี้เนาะพี่น้องเนาะประมาณ1เดือนเนาะพี่น้องเนาะประมาณ1เดือนเนาะพี่น้องส่วน ฤดูกาลหน้าเนาะพี่น้องเนาะยายเวอร์จะกลับมาหรือบ่อันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับโตยายเวอร์เองเนาะครับผมเนาะ ซึ่งเชื่อว่า FC อีหลาน้อย หลายๆคนเนาะครับผมเนาะ FC น้องอุ๋งอิ๋งเฮาล่ะเนาะพี่น้อง ก็ ยังอยากเห็นยายเวอร์เนาะครับผมอันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับโตยายเวอร์เองเนาะครับผมเนาะว่าจะกลับมาหรือไม่หรืออย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ครับประเด็นนี้ก็ถือว่าเคลียร์ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวต่างๆบอสโจก็ได้ออกมาเว้าทุกประเด็นแล้วพี่น้องลองไปฟังในไลฟ์สดของบอสโจเบิ่งเนาะครับผมเนาะ บอสโจก็ไลฟ์สดยาวพอสมควรพี่น้อง44นาทีเนาะพี่น้อง ครับพี่น้องได้ฟังแล้วพี่น้องมีความรู้สึกว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ถามว่าบ่าวอีสานมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะเราก็ต้อง ยอมรับเนาะพี่น้องก็ ยอมรับในการตัดสินใจของทาง ผู้บริหารเพิ่นแล้วก็คนในองค์กรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมติโดยรวมของ ทีมงานแล้วก็ทางผู้บริหารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ ถามบ่าวอีสานบ่าวอีสาน เชื่อในการตัดสินใจของ ทางผู้บริหารและทีมงานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของทางช่องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวอีสานลาไปก่อนสวัสดีครับผม